มาตลาดปลาสุด unique ในอาโอโมริ อยากกินท็อปปิ้งของสดในตลาดอะไรก็จิ้ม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 ใส่ชามได้เลย ไอเดียนี้ทั้งสนุกแถมยังอร่อยอีก อันดับแรกมาซื้อตั๋วคูปองกันก่อน คูปองจะมีแบบทั้ง 10 ใบกับ 5 ใบค่ะ แต่ส่วนตัวมองว่าถ้าจะโปะให้เต็มชามเลย กินแบบจุกๆ
แนะนำเป็นคูปองแบบ 10 ใบ 2,000 เยนค่ะ
ถัดมาก็เอาตั๋วที่ได้ไปแลกชามข้าวเปล่า เดินถือรอบตลาดได้เลยนะคะ แนะนำให้เดินทั่วตลาดก่อน เพราะว่าบางร้านของสดชิ้นเล็กใหญ่ไม่เท่ากันค่ะ ของสด1อย่างอาจจะแลกกับคูปอง1ใบหรือว่า2ใบ ให้สังเกตตรงของสดชิ้นนั้นเขียนว่าอิจิไม1ใบหรือว่านิไม2ใบนะคะ สำหรับใครที่สนใจมาที่นี่ ที่นี่เปิดบริการตั้งแต่ 7 โมงถึง 4 โมงค่ะ แต่ร้านไหนถ้าขายหมดก่อนเขาก็จะปิดร้านไปเลย ดังนั้นถ้าอยากมากินแบบมีให้เลือกเยอะๆนะคะ ก็